บริษัทข้างหน้าพี่ เอ้ามาแต่เช้าแล้วนะ รีบจริงๆเลย
วันนี้มาช้าจัง
อ๋อตื่นเช้าแล้วเลยรีบมา
คุณเอกคะ คุณเอกคะ คุณเอกคะ
ครับ
ผู้จัดการฝ่ายเรียกพบค่ะ ตามดิฉันมาค่ะ
เข้ามาได้
วันหน้าเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เอก คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณยักยอกเงินในบริษัทของผม ผมขอไล่คุณออก และนี่ เช็คเงินเดือนงวดสุดท้ายของคุณ พร้อมกับใบลาออก
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณเอก
สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย
ผมเป็นตัวแทนจากบริษัทสุขสุดท้ายครับ
แล้วมีผมเบอร์ผมได้ไงครับเนี่ย
คุณไม่ต้องสนใจหรอกครับ เอาเป็นว่าผมรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณครับ
มีธุระอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมมีข้อเสนอดีๆให้คุณครับ
อะไรครับเนี่ย
คุณรอรับได้เลยครับ
ฮะ อะไรนะครับ
ในนั้นจะมีแผ่นซีดีอยู่นะครับ
อะไรของคุณเนี่ยครับ
คุณเนี่ย เอาแผ่นซีดีเนี้ยไปให้ กับคนที่คุณรู้จักนะครับ
ครับ มีอะไรอีกหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นไงบอกแล้วร้านนี้แม่งอร่อยจริง เออเดี๋ยวคิดตังค์พี่ครับเก็บตังค์ด้วยครับ สองชามเท่าไหร่
ห้าสิบค่ะ
เนี่ยรวมของเมื่อวานด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออพี่นี่ผมได้ซีดีแผ่นนี้มาผมก็จะไปทำอะไรครับพี่ฝากให้พี่ไปดูไว้ด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาฝากแบบเหมือนจำหน่ายอ่ะพี่ให้จำหน่ายให้ให้ฟรีอะพี่
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปดูเผื่อไว้ครับ
ค่ะ
เอกนั้นมามีอะไร
คือมันมีคนมาโทรมาหากูว่าให้เอาซีดีเนี้ยไปให้คนที่เรารู้จัก
อืม
เออกูก็เลยเอามาให้มึง เพราะว่า ให้แล้วกูจะได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยกูเลยอยากลองเออมึงก็เอาไปลองไปดูมันเป็นอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองไปดูด้วยกัน
มันเป็น โอเคโอเค
โอเคนะ เออเดี๋ยวกูไปก่อนนะทำธุระก่อนวะ
เออ
เอาเนี่ย ร้านนี้ปิดแล้วเหรอครับเนี่ย
ปิดแล้วเจ้าของเขาเสียไปเมื่อวานนี้
อ้าวโหร้านประจำผมซะด้วย
ไปแล้วนะคะ
เสียดายเลย พ่อครับนนท์แล้วครับ
นนท์เพิ่งเสียไปเมื่อวานนี้เองลูก
เป็นไปไม่ได้ครับเมื่อวานผมยังคุยกับเขาอยู่เลยครับ
ใช่ เมื่อวานเนี้ยนนท์ผูกคอตาย
ผมเสียใจด้วยนะครับมีอะไรพ่อก็บอกนะครับผมจะช่วยให้เต็มที่ แล้วผมขอตัวก่อนนะครับ แผ่นซีดี